ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มองไม่เห็น โอเคทุกคน หน้าแบบว่า อันนี้มากเออ
เด๋อมาก นี่ดอกหน้าดำมาก
หน้าดำมาก วันนี้ วันนี้เราจะพาไปกินอาหาร
อินเดีย
อินเดีย
อีดอกครั้งแรกในชีวิตไม่รู้จะเป็นยังไง
<laughs> ก็ต้องไปลองชิมอ่ะ
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
กินได้ ถ้าน้องกิ๊กกินได้ทุกคนก็กินได้
โอเค
โอเค
แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะสั่งคุณเมย์สั่ง ก็ต้องสั่งเป็นไอ้นี่ไงข้าวหมู
อันนี้อยากกินอันนี้
สั่งอันนี้
อืม
Chicken masala
ยังไงวะ
เบอร์จาน
เหมือนคอจะหลุดอะยังไงวะ เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยได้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 
หน้าตาเรามากอีดอกอินเดีย
ว้าวเครื่องเคียง อุ๊ยนาน
สุดยอด
เอาอันนี้ขนมกินกับอันนี้
อืมราดเลยใช่
ใช่หรอ
เอามาเลยใช่
ราดเลย
อันนี้คือเราเรา
ก็คือกินเป็นดิสเป็นอ่า
กูจะให้อีเมล
มึง
เออ
ถ้ามึงจะให้กูมึงต้องตักอันนี้ก่อน
ไม่ก็ต้องเขาเขาต้องใส่ทุกอันไม่ใช่หรอ
แล้วค่อยอันนี้ ใช่
ใช่
แล้วค่อยเอาอันนี้น้ำอันนี้มันเป็นน้ำราด
แต่ลองชิมก่อนให้พี่เมย์ชิมก่อนรสชาติ
นี่อันนี้อะไรวะ
หักครึ่งก่อนไหม
หรอ ไม่เห็นรู้เลยว่าต้องหักครึ่ง
จะหักได้มันจะ ก็ค่อยๆกิน
อย่างนี้เนาะ อย่างนี้ใช่ปะ
อันนี้อันนี้ใส่
แต่ถ้าไม่ชอบกินก็ไม่ใส่
มันมันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยแต่แต่แต่เนี้ยพี่เมย์น่าชอบอยู่แล้วแหละ
หอมแดง
อ่ะลองกินคำหนึ่งก่อน
หอมแดงกับบีทรูท
กินเลย
ไม่กูไม่กินกูจะให้มึงกินเดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูปก่อน
อ่ะกิ๊กจัดการมา
ถ่ายแล้วส่งลง Shopee ด้วย
อ่ะ
อ่ะอ่า
กูว่าสายป่านน่าชอบรสชาตินี้ ทำมาดูดิสายป่าน ทำให้
อีนี่ก็แดกได้ทุกอย่างไม่ต้องถาม
อยากลองอ่ะ
ลอง อร่อยเหรอ
อร่อยพี่เมย์อร่อยหมด
เป็นยังไงแต่มันสาบปลานิดนึงกูกลัวมัน
คือรสชาติยังไงอันนี้มันจะเปรี้ยวอันเนี้ยมันจะเค็ม
ใช่
เป็นไง อืมได้ปะ
มันจะเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวอืม
มันเปรี้ยวอันนี้
ไอ้กิ๊กมาใส่ให้หน่อย
อ๋อมันเค็มอันนี้
โคตรเค็ม
อืมแต่มันเปรี้ยวนะ
ก็เค็มเหรอ
เค็มอ่ะ
อะไรเค็มอ่ะ
คือเค็มมาก
เค็มอะไรอ่ะ
น้ำ
อืมใส่ให้ฟัน
มันรสชาติเป็นยังไงวะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
นะ
ป่านระวังแก้ว
นะไม่อยาก
แหม
ค่ะเอาค่ะ ไหน นุ่น อ๋อนี่มันเป็นน้ำผัก
เออเอามาชิมหน่อย
มันเปรี้ยวอะไรอ่ะเปรี้ยวเนี่ยเหรอ
มันเปรี้ยวอันนี้
ไม่มันเปรี้ยวอันนี้ด้วย
อืม
พี่มันไม่เปรี้ยวอย่างเดียวอะพี่เค็มพี่เค็มจัด
อันนี้ไม่ได้เปรี้ยวอันนี้
มันเปรี้ยวอันนี้แต่อันเนี้ยเค็ม
เลยอะแปลกๆอืมสอนวิธีกินหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องสอนหรอกก็ใส่ใส่เข้าไปอ่ะ เยอะ
อันไหนครับอันนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ
อันนี้
ปานิปุรีใช่ไหมครับอันนี้ต้องจอนะครับ
ใช่
อืม
จอจอ
เจาะอ๋อ
อ๋อเจาะตรงกลาง
เอาน้ำปิดไปเลย
ใช่ครับ
คืออันนี้ใช่ไหมพี่แล้วก็เจาะตรงกลาง
ใช่ครับจอนี้อันนี้ซ่อมกัน
ว้า แป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปขโมยนี่มา
ไม่กูจะเจาะ ไอ้เชี่ยกูจะ
เดียวนะครับ
กูก็เห็นเขาทำอย่างนี้
ใช่ แล้วเราก็ต้องใส่ใช่ใส่อันนี้ก็ได้ครับ
เนี่ย กูก็เห็นเขาทำอย่างนี้กันเนี่ยอย่างนี้
แล้วก็ใส่ถั่วนะครับแล้วก็ใส่อันนี้นิดนึงแล้วก็ใส่น้ำนะครับ
นี่ กูจะทำได้ไหมวะเนี่ย
อืม
โอ้
อ่ะใส่แล้ว
โป๊ะ
กิ๊ก ใส่อันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใส่ถั่วแล้วก็ใส่ที่เป็นมะขามซอสมะขามนะครับ
อืม
รูเล็กไปป่ะมี
ทำไมอ่ะ
อืมอร่อย
แล้วก็อันไหนคะ
อันนี้ซอสมะขามครับนิดนึงครับ
นิดเดียว
โอเคครับแล้วก็ใส่อันนี้น้ำนะครับ
ทำอะไรอันนี้น้ำอะไรอ่ะ
อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหมคะพี่น้ำเดียวกันไหม
ใส่เยอะไหม
เราใส่เยอะเลยเหรอ
ได้แล้วครับแล้วก็กินได้เลยครับ
กินได้เลยเหรอ
ใช่
อุ้ยปากแบบอ่ะ
อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหมพี่
ครับ
อ๋อ
อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือน
อ่าไม่เหมือนกันครับ
โอเค
ต่างกันอันนี้มันมี
ป่านใส่แล้ว
ทำไมอ่ะ ตัวเองทำหน้าไงอีกละ
อันนี้เปรี้ยวด้วยแล้วก็หวานด้วยครับ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้หน่อยเลย
ก็อร่อยอยู่
ไม่ถ่ายอันนี้
อืม
อันนี้เอาไปเลย ชิคเก้นบัส อันนี้คือ โรตีเหรอ this this อันนี้อันเดียวกันเหรอ
นี่มันต้องใส่คู่กัน มันต้องกินคู่กัน
นี่มัน
โอเค
สามอย่างนี้กินคู่กันเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เออ อันนี้กับอันเนี้ย
อันนี้กับอันนี้กินคู่กันเดี๋ยวก่อนอันนี้กินอันนี้กับอันนี้ อันนี้เอาออกไปดิ
แต่ละคนนะคะ
วิกลิ่นหอมแรงมากเลยอ่ะ
อันนี้กิน
หอมใช่ไหม
ใช่
ว้าว
ไม่ของเราสั่งสั่งชีสหนึ่งใช่ปะแล้วก็กาลิกใช่ปะ
นี่นะคะทุกคนน้องน้องโอ๊ยกูก็วางโทรศัพท์ไปอ่ะทุกคนน้องจะสอนนะคะ
ชอบ
ถ่ายให้ด้วยถ่ายให้ด้วย
น้องจะสอนนะคะ นี่ฮะฉีกมานะคะ
อยากเอาชิ้น
อุ้ยร้อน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 
ข้างในอ่ะ
เออมันโดนอ่ะ
อ้าว
น้องฉีกฉีกมานะครับ
เหี้ย
ทุกคนก็อย่างนี้ครับ อ่าตัก
แล้วก็จิ้มจิ้มครับ
ขอทิชชู่หน่อย
แล้วก็จิ้มจิ้ม
อ๋อเขาใช่ จิ้มจิ้มก็ได้หรือว่าอยากตักเป็นชิ้นก็อย่างนี้
อ่าแต่ถ้าเป็นเราเราก็จะจิ้มจิ้มนะครับ
อ๋อเหรอ อันนี้คือชีสเหรอ
เป็นไง
ใช่
เหมือนแกงกะหรี่บ้านเรา
อืม
อารมณ์เดียวกันปะ
อือหือเป็นไงพี่เมย์
ขอชิมด้วย
อร่อยอ่ะ
<laughs>
อร่อยชีสอ่ะ
อร่อยชี
อร่อยมากน้ำอ่ะ
อืม
ซัฟฟอนคือ
เปรี้ยว
ซัฟฟอนคือใส่ไปในข้าวมันทำให้มีสี
มันเป็นโยเกิร์ตนะ
คิดถึงข้าวยำปักใต้เลยอ่ะอร่อย คิดถึงน้ำยำบูดู
เออยำบูดู
กูคิดถึงน้ำพริกหมูกู กูคิดถึงไอ้นี่พรุ่งนี้ก็ทำน้ำพริกหมูดิ
ยำบูดู ขาดคือปะวะ
ค่ะ
โทษโทษ
เออ เอ้ยแป้งมึงกินเล่นอร่อย
อร่อย วันคิดก่อน
เราสามคนดู enjoy สองคนที่เหลือก็คือ
ไม่รู้อ่ะเพราะกูว่ากูกินอาหารเลบานอนได้อันนี้ก็คือแบบสบายมาก
ไม่คืออ้วกได้เลย บอกเลย เมากว่าเหล้าอีก
อร่อยแต่กูบอกว่ากูไปอยู่นู่นไม่ได้กูเมากลิ่นเครื่องเทศ
ไปจอร์เจียถูกละ
แต่จอร์เจียก็พอ
นี่เหรอ
เวียดนาม
ๆเออ
อาหาร
ก็นี่ไง
มีสเต็กมีอะไรอยู่มั้ง
มาม่าเลย
เวียดนามก็พัก
นะ butter chicken
ผ่อน
ยังไม่หมดเลยเหรอ
อันนี้เพิ่มไปนะ
butter chicken อันนี้จะหวานกว่า
butter chicken อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มาถ่ายก่อน
อืม
เออหวานลืม
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกิ๊กอ่ะ
โอ้โหโทษโทษลืม
คือนัวมากตอนเนี้ย ดูจากกล้องนะคะ กล้องเยอะมาก
นี่ค่ะทุกคน เห็นปะ
เห็น เป็นสูง
ฉันชอบกินข้าวมากกว่า
เนาะชอบกินแป้งอ่ะ
เอามาลองหน่อย
ๆอ่ะลอง
มาเข้าเอาเอามากินอะไรอีกอ่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้อีกเหรอ
อืมเพราะ
อืม
ไม่กินแบบนี้อะ
อันนั้นมันจะหวาน
เหรอ
อืมมันจะหวานขนาดอันนั้นมันจะเข้มข้น
แต่ว่ามึงก็ไม่ชอบเหมือนเดิมกูว่านี่เอานี่มา
ขอด้วย
อุ้ยมันใหญ่ไปว่ะพี่
ตอนปรับ
เดี๋ยวเอามาตัดก่อน
มาแล้ว
ก็ได้กว่าอันเนี้ยคืออันนี้มันไม่เค็มอ่ะ
ขนมขนมกุหลาบ
เอา
พี่เม
นะ
มาถ่าย
ย์โชว์หน่อย
เตือนก่อนเนาะ
โชว์ขนมกุหลาบ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ
เอาเก็บไว้ก่อน
โชว์หน่อยขนมกุหลาบแป๊บนึงนะ
มาถ่ายรูปก่อน อืม
<laughs> สั่นแล้วนะคะตอนนี้
เห็นไหมอ่ะ
ไม่เห็นเดี๋ยวต้องเอามาให้ดู
เอาใส่จานก่อนจะถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
โอ้ย
มากูถ่ายรูปหน่อย
กินแล้วไม่จอดที่ให้อะ
อืม
อ๋อโก อันนี้คืออะไรพี่เมย์
มันเป็นขนมยอดฮิตของอินเดีย
ขนมกุหลาบ มันจะหวานมาก
มันเป็นแบบว่า
น้ำเชื่อม
อันเนี้ยมันทำมาจากนมแล้วมันก็เอาไปเชื่อมกับน้ำเชื่อม
อืม ไป เบาหวานตัดขา ถ้าจากน้ำแกงนั้นมาดูดิ
อืม
มันก็เหมือนอันนี้แหละ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอันนี้มันจะ
อันนี้คือแบบเค็มมาก
เหมือนเหมือนกันในทางที่อันเนี้ย light กว่า
ไม่อ่ะกูชอบข้าวสุดแหละ
สายแป้งไงสายแป้งแบบสายข้าวสาย carb
ข้าวไม่ได้อ่ะใบนั่นอ่ะใบชิปป้อนอ่ะโหหนักมือ
ข้าวได้ ไม่ ไม่ข้าวได้
แล้วแต่คนชอบ
อืม กูกินได้หมด
อ่ะอืม
บอก
ไม่เราจับมือเราจับมือ
มากูก็กินได้หมดโอเคกูโอเคกับอาหารอินเดียนะ
อืม
กูสงสารอีสองคนนี้สุดละ
มีผลต่อร่างกาย แล้วก็มีผลต่อจิตใจด้วย
<laughs>
ดูแบบนี้
ดูนะ
ผู้ร่วมชะตากรรมนี่ดอก
กูเพิ่งกูกูเคยกินแล้วไงมันก็เลยเฉยๆอะ
อืม
เฮ้ยแต่อยากพามึงไปกินร้านร้านนานาเลยอะถ้ามึงไปกินร้านนานาก็คือแบบ เขาปรับปรับรสชาติให้แล้วอะไรนะ
จะเอาแก้วน้ำป่ะ
อื
อะไรของไอ้เมย์วะ
หนูจะไม่ค่อยชอบกินอันเนี้ยหนูจะชอบกินอันเนี้ยกับข้าวมากกว่า
อืม อร่อย แต่กูกินแป้งเยอะมากเลยวันนี้ สามอันแล้วอะ
กูอะ
ไม่เป็นไร กูทำ ไอ เอฟ อยู่ตอนเนี้ยแดกได้
อันนี้ก็ยังอร่อยเนาะ
คิดถึงข้าวโขกที่บ้านเลยว่ะ
ถึงแจ่วบองพระของพระบิดา โอ้ยเหี้ย
พูดทำไม
แต่ปากมึงเริ่มไม่พูดเลยเนี่ย
พี่บอมชวนดูข่าวมันเมื่อคืนนี้พี่บอกไม่ต่อมาให้ดูเลย
ฉัน move on ใหญ่นี่ไม่ได้เลยอะข้าวอะ
อืม
จริงเหรอ
มึงสั่งกลับบ้านไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อีกสักอีกสักครั้ง
แล้ว
กลิ่นมันฉุนมาแต่ไกลเลยอ่ะเหมือนดอกไม้เหมือนแบบ
แม่
อืม
เราไม่กินข้าวหมกแพะนี่หรอก
ดีนะกูล้างไว้ก่อน
อืมพอเรือแพกลิ่นมันออกแล้วเนาะ
อืมอันนี้ยิ่งกว่านี้อีก
ฮะมันสาบกว่าแกะอีกนะ
เหมือนจุกอกอ่ะ
อืม
จุกไหม คิดถึงโรตีการไฟฟ้าเลยอ่ะ
ไม่ถ้ามีนมข้นอะอร่อย
ไม่ ก็เอากลับไปใส่ไมโครเวฟใส่นมข้นเนี่ยจบแล้ว
ได้เอานะ
อร่อยเนาะถ้าถ้าถ้าจะกินกับไอ้เนี่ย
อืม
โอ๊ะ
อืม
กินเครื่องเยอะแล้วง่วงแล้วกูตายแล้ว เอ้ยไฟขับรถแล้วกันนะ
เราต้องซ้อมกินไว้ก่อนเผื่อเราได้ไปไอ้นี่ไง
จอร์เจียมึงคิดใหม่เลยนะ
สิงคโปร์
อืม
ไม่กูจะเอาไอ้นี่ไปด้วยมาม่า
มาม่า สิงคโปร์มันก็ไม่ขนาดนี้สิงคโปร์มันยังนี่อยู่
สิงคโปร์
ขอน้ำหน่อยดิ
มันมีติ่มซำมันมีอะไร
อืม
ขอน้ำหน่อย
ร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มีสิงคโปร์
เหมือนไทยเลย
ใครมาจูบปากกูตอนนี้ก็คือหิวข้าวเลยอ่ะมีแต่กลิ่นเครื่องเทศ
ข้าวมันไก่
เปิดให้หน่อยมึงน้ำลูกอ่ะ
คน enjoy อย่างเราอะเนาะ
ไม่ต้องห่วงเลย พี่บอมบอกว่าทำไมกลับบ้านช้าได้กินเครื่องเทศ
ไปหาผัวอินเดียมา
แข็งดีกว่า
โอ๊ยไอ้เหี้ยกูอิ่มแล้วแป้งเต็มคอกูละ
อืมพี่เมย์เนี่ย ข้าวมันหมด อันนี้ก็มาอีก
มันคือถ้วยอะไรอะ
มันเป็นถ้วยข้าวของเขา
แต่คนตอนคนเขาเขาถือศีลกันอ่ะเขาก็จะกินอย่างเงี้ย แล้วพอกินเสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะเอาน้ำมาล้างแล้วก็กินน้ำ
เอาเหรอ
เว้ยตอนเขาเรียกว่าอะไรอะรามาดอน
อืม อืม
พูดเหมือนเคยมีผัวเป็นอินเดียไม่ได้
ใส่ปะเนี่ยไม่ต้องใส่หรอกเนาะ
ไม่
กดเปรี้ยวด้วย
มูฟออนไม่ได้หรอก
อืมป่านนี้ให้มันออกมาดิ
move on จากข้าวไม่ได้เหรอ
กูอิ่มมากแล้ว แล้ว
หิวก็กินไม่ได้ ถ้าหิวก็กินไม่ได้
ใช่ค่ะ
เป็นคนชอบเป็นคนกินข้าวจานสะอาดมากเลยกูอะ
<coughs> กูเละมากเลยนะ
มันหอมหอมเจียวเนาะ
อืม
แต่ข้าวมันเม็ดมันยาวกว่าบ้านเรา
แต่ไม่ให้ยาวธรรมดาไม่เรียว
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความแห้งกว่า เรียวกว่า แข็งกว่านิดนึง กินอืม กินแป้งไปเยอะเลย
แบบเพื่อกูอิ่ม
มัสมั่น
สรุปต่อ
มาก
อร่อยกว่า
ไปนี้ใครชวนไปกินอาหารอินเดียเพื่อนกูคือเบะปากหนีเลยนะ
ไป
ไม่ได้
อันนี้ก็กินได้อยู่ไอ้มานิปุรินั่นน่ะ
อ๋ออร่อยเนาะ
อืม มาอย่างเดียวเพื่อนกูสั่งเลยสิบคอร์สตอนนี้ สิบคอร์ส
แต่แดกเยอะก็ไม่ได้นะ
เลี่ยน
เลี่ยน
ไม่เอาขอผ่าน
กูก็ไม่เข้าใจคนอินเดียเขากินอย่างเงี้ยได้
กินได้
ขอผ่านก่อน
ทั้งชีวิตเลยอะ
ก็
เรียก
เขามากินอาหารบ้านเราเขาก็กินไม่ได้ก็เหมือนกันอ่ะเหมือนมันโตยังไงมันก็จะอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืมกินมาแบบนั้น
เขาเรียกอะไรอ่ะ
จำอยู่แบบนั้น
หยกอ่ะ
เออเนาะตอนนี้อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆซ่าๆเลย
เฮ้ยโคตรไม่ใช่โคตรยำโบตันบ้าง
ยำโบตัน
อยากไปแบบว่ากินชิลข้างสระน้ำอ่ะไม่ใช่สระน้ำอ่ะไอ้
ได้
ริมน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ริมน้ำนะ
เอ้ย น้าเป็นไงเนาะ
ชื่ออะไรอ่ะ
แล้วแต่
ก็มีแต่ตลิ่ง
อืม
วังหลังอะไรอย่างเงี้ยริมน้ำมันมีที่ไหน
วันนี้คือแบบว่าอิ่มมาก
ตลิ่งวังหลังนี่กูทิ้งพวกมึงนั่งแท็กซี่กลับเลยนะ
แล้วที่ไหนอีกล่ะที่เป็นริมน้ำอะ
ถ้ากินตะลิ่งแล้วก็คือกูขอเข้าบ้านเลย
พระรามสามเนี่ยริมน้ำอ่ะ
อืม
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านที่พวกมึงกินหมูกระทะ
โอ้ ย
ร้านไหนวะไปกินหมูกระทะ
พัก
เอ้ยไม่เคยไปกินเลย
ไม่เคยกินหมูกระทะเคยแต่กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ไอ้เฮียนั้นพักนะไอ้สัตว์ ไม่ได้เลยไม่อร่อย
อร่อยอย่างเดียวทอดมันกุ้ง
อืมกรอบมาก
ที่ไหนวะ
ที่เราไปกินน่ะที่เรา
ร้านเปิ้ลไงร้านเปิ้ลอ่ะ
อ๋อเปิ้ล อุ๊ยไม่ไม่ดีพูด อือหือ สภาพนะคะ
ไม่ไหว อิ่มไม่ไหว จะกินของหวานแล้วนะ
อืมลองกินหน่อยเลย
จะให้จัดทีมเลยไหมว่างั้น
อย่าเพิ่งแป๊บนึง
จะทีมอะไรอ่ะ
ปั่นข้าว
อ่ะอำอำก่อนพี่เมย์ อำ
ไม่ชอบอ่ะ
อืมสั่งมานิดนึง
มัน กินนมไม่ได้เลย
เป็นไง
อืม
สักพักกูแบบ
หวานอ่ะ
นี่มึงเก็บทรงอยู่ใช่ปะ
เออมันเชื่อมมากเลย
มันเชื่อมมา
ฉันกินหวานอ่ะฉันก็เลยว่ามันโอเค
โอเคเหรอ ป๊าด คนไข่คนคูเค็ม
ไข่คนเค็ม
ไอ้เหี้ย
ก็ปากว่าเลยเหรอ
เหมือนนมข้นหวานนะที่กู ใครหาใครหานมข้นใครหานมข้นไปสัตว์
ค่ะน้องคน
ใครหานมข้น
โอเคทุกคน
ใครหานมข้น
เอารีวิวหน่อยรีวิวหน่อย ใช้ได
รีวิวหน่อ้ย
อร่อยค่ะ <laughs> อยู่ในคลิปนี้
ใครหานมข้น พี่เมย์หานมข้นเหรอ
ยังไงพี่ติ๊ก แบบว่าชีวิตไม่รอด เกือบชีวิตไม่รอด โอเคทุกคนวันนี้เราปิดขอปิด vlog vlog กินอาหารอินเดีย
ได้อยู่อ่ะได้อยู่ที่แปลว่า
อ่ะ <laughs> โอเคทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบายต่อร้านนี้ว่า